สวัสดีครับหายหน้าจากทีวีครับแต่ว่าในออนไลน์มีนะครับลองไปลองไปฟังสัมภาษณ์ฮิวโก้ครับเขาบอกว่ามนุษย์ทุกคนไม่มีใครหายไปดาราพิธีกรทุกคนไม่มีหายไปคุณหาไม่เจอเองโลกทีวีเปลี่ยนอืมครับผมนะก็คือเปลี่ยนวิถีครับเพราะจากเดิมเนี่ยทำรายการสดมาตั้งแต่เด็กเนอะพอตอนนี้พออยากมาทำอีเวนต์ แล้วก็มันเดินทางได้เราก็เลยจะต้องมีข้อเงื่อนไขอย่างอื่นเพิ่มเติมแล้วก็โดยส่วนมากมันก็จะเป็นเรื่องของสัญญาแล้วทุกคนเข้าใจว่าโลกสื่อมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดละครยังไม่ผลิตเลยรายการมันก็ยิ่งผลิตน้อยลงครับก็พยายามหาช่องทางอื่นครับก็มาในโลกออนไลน์นี่แหละตอนนี้อีกหนึ่งคำพูดที่เรียกแล้วนอกจากพิธีกร วี เจ ดี เจ แล้วก็คือเป็นพ่อค้าด้วยครับชั้นขนมหวานครับเปิดมาสิบแปดปีแล้วก็ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ต้นถนนเยาวราชครับก็เศรษฐกิจก็ไม่ดีจริงๆนักท่องเที่ยวเดินน้อยลง ยอดขายตกลงแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือเราก็ต้องพยายามหาช่องทางครับหาวิธีการขายอื่นๆอย่างเช่นจะต้องผลิต snack box แบบไหนทำธุรกิจ catering แบบไหนคือต้องวิ่งหาลูกค้ามากขึ้นเพราะว่าคู่แข่งมันเยอะขึ้นถ้าในถ้าในความคิดของผมก็คือต้องพยายามสร้างตัวตนให้เห็นนะครับว่าอย่างน้อยให้เขารู้ว่ามีเราอยู่บนโลกใบนี้เนื่องจากถ้าเราไม่ใช้วิธีการในการโฆษณาตามแพลตฟอร์มต่างๆซึ่งคู่แข่งมันก็เยอะมากทุกคนก็ซื้อ boost ซื้ออะไรกันเยอะแยะเราก็ คือผมใช้เทคนิคการวิ่งเข้าหาลูกค้าแล้วก็ขายเป็นขายเจอหน้าสมัยก่อนอาจจะแบบมีความลูกเกรงใจบ้างเลยก็ไม่นะเอาก็จริงคือ ถ้ามองว่าตกอับทางด้านหนึ่งคือพอโลกมันเปลี่ยนแค่เราต้องยอมรับแล้วเราเข้าใจและยิ่งเป็นมนุษย์ไม่อยู่นิ่งอย่างผมอะผมก็พยายามหาอะไรทำไปเรื่อยเปื่อยการไลฟ์มันก็ได้ทำให้เรามองโลกในแง่ดีว่าณปัจจุบันเราได้มีโอกาสเจอทั้งคนซื้อทั้งคน คนที่ติดตามเราเนี่ยก็เข้ามาคุยแล้วก็ที่ผ่านมา Workpoint เอาแบบเกณฑ์จราชนกลับมาอยู่ในช่องแบบ Workpoint Classic คนก็เข้ามาคุยแล้วก็แบบอ่านี่พิธีกรยุคเก้าสิบหรืออะไรเงี้ยมันก็มันก็คุยกันแล้วก็แบบเออเขาก็ยังพอจำเราได้อย่างน้อยเราก็ใช้โอกาสในช่องทางนี้แหละแบบหาวิธีการในการให้มันได้งานอื่นต่อเนื่องมาขนมหวานและ Heaven on Earth ครับผมนะครับแวะมาได้ฝาก ไอ จี Instagram ฝากช่องทางอื่นแพลตฟอร์มอื่นได้หมดเลยนะครับเข้าไปดูได้นะครับก็คือ search คำนี้ชั้นขนมหวานนะครับแล้วก็ส่วนงานพิธีกรรับเหมือนเดิมนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ